อุ้ยดูลูกนี่ ดูลูกนี่จ้า ดูดูดู โอ้โห เบิ่มเลย นี่ โอ้โหลูกนี่ <laughs> ดูอันนี้ดูอันนี้นี่ กิ่งเล็กๆ โอ้โหลูกนี้ เบิ่มเลย ข้างล่างยายไม่เอาหรอกแต่ยายจะเอาข้างบนนู่น แต่ยายขอเก็บก่อนเด้อนู่นข้างบน เอาข้างบน ข้างล่างมันนกมันไม่เห็น ข้างบนน่ะนกมันเห็นหนูมันเจาะไปกินหมดแล้วนะ ยายขอเก็บก่อนเด้ออุ้ยนี่ โอ้ยอันนี้ มันจะเน่าเลยนี่ นี่มันอันนี้หวาน หวานหวานอันนี้ หวานไม่อมเปรี้ยวเลย อุ้ยลูกใหญ่ปีที่แล้วไม่ค่อยโอ้ปีนี้ ไปซื้อเขาก็แพงนะไม่ใช่ว่าถูกเด้อ สามสี่ลูกก็กิโลหนึ่งแล้ว ก็เป็นร้อยกิโลหนึ่งเป็นร้อย จะซื้อลูกเล็กไปมันก็ไม่อร่อยนะนี่เห็นไหมเน่าเลยนี่ นะดูดิร่วงแล้วไงนายก็เอาไปด้วยแล้วยายเขาเก็บก่อนเด้อ <laughs> ไปจะพาไปชิม นี่ มีครบ พริกเกลือ พริกน้ำปลาพริกปลาร้า <laughs> มันแล้วแต่ผลไม้ไหนมันจะเหมาะ <laughs> เหมาะกับน้ำพริก แต่ละผลไม้มันไม่เหมาะ จริงๆล้างแต่มือไม่เคยได้ล้างหรอกผลไม้ <laughs> ชินแล้วเพื่อนๆเอ้ย ยายน่ะ ชินแล้ว ไม่ค่อยได้ล้าง บางทีกินไปก็นึกได้พอมาดูคลิปตัวเองเฮ้ยน่าจะล้างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยFC ก็ว่าอยู่ยีตาลืมล้างหรือเปล่ามันชินแล้วเพื่อนๆมันเป็นนิสัยของคนน่ะ มันอย่างงี้มาตั้งแต่เด็ก <laughs> ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆอะเนาะเราเก็บผลไม้จากต้นสมัยก่อนมันไม่มียาไม่มีอะไรเนาะ แล้วที่บ้านยายนะก็ดูก็รู้อยู่ผลไม้เยอะเนาะที่บ้านเรานะทั้งเมืองไทยเมืองนอก ทีนี้ก็สมัยเด็กก็พวกมะม่วงพวกอะไรนะเนี่ยปีนไปเก็บมากินมะขามมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม แล้วเราเป็นคนเนาะคนที่เขาอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงมันก็อีกอย่างหนึ่งไอเราเป็นคนบ้านนอกชนบท เนาะมันเป็นนิสัยแล้วนะมัน มันบอกไม่ถูกอะเพื่อนๆ มันเป็นนิสัยแล้ว เหมือนมาอยู่นี่ แต่ถ้าเป็นผลไม้ที่เราซื้อมาเราก็ล้างอยู่เนาะ แต่ว่าอันนี้คือเก็บมากินจากต้น คือเก็บปุ๊บเข้าปากปั๊บอะไรอย่างเงี้ย เออ มาก็อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้หน่อยก็เข้าปากละ เนาะ มันก็เลยเป็นนิสัย แต่บางคน FC บางคนหรือเขาไม่ได้อยู่ในสวนไม่เคย ไม่ใช่ว่าว่านะเขาก็บอกว่าเออยายไม่ล้างเลยอะไรเงี้ย คือเขาไม่เคยใช้ชีวิตแบบเรานะ เขาอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยก็แบบเออซื้อมาก็ต้องล้างอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังว่าแหละ ถ้าซื้อมาก็มันก็อะไรอะ มียาเยอะเนาะนั่นแหละ แล้วเราอยู่บ้านนอก เราก็ เออ มันยายน่ะ เมืองไทยกับเมืองนอก คือ ชีวิตของยายการใช้ชีวิตน่ะ มันเหมือนกันมากเลยนะเออเนาะถ้าอยู่ในเมืองกรุง มันก็อีกอย่างหนึ่งอะนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมไอ้ที่ว่ามันแดงๆเมื่อกี้มันไอ้นั่นอะหนอนมันเจาะ ถ้าคนที่เขาอยู่ในเมืองกรุงเขาก็ใช้ชีวิตอีกต่างหากอีกอย่างหนึ่งเขาก็ชินเขาชินกับชีวิตของเขาอะนะเออยายก็มาชินกับชีวิตของยายเหมือนบางทีนะเก็บพวกมะเขือเทศพวกอะไรเงี้ย แต่เมืองไทยก็จริงอยู่เพื่อนๆฝุ่นมันเยอะเนาะแต่ในสวนยายอย่างเงี้ยนะหญ้าเต็มอย่างงี้ ฝุ่นไม่มีหรอกอร่อยแล้ว หวาน หวานอมเปรี้ยวเสียดายเนาะเสียดายยายไม่เคยเห็นไหมเห็นไหมเหมือนที่ยายเล่าให้ฟัง บางคนที่เขากินผลไม้โชว์เขาโอ้โหใส่ถาดโชว์อย่างสวยงาม เนาะพวกเชอรี่พวกอะไรยายนะ <laughs> ไม่เคยได้ใส่ถาดโชว์เห็นไหมเนี่ย แทนที่จะไม่ใส่ถาดดูดิดูดิเออมันเป็นสไตล์ของเราแล้วแหละ <laughs> ว่าอร่อยอ่ะ มันอมเปรี้ยว ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องจิ้มไอ้นั่นก็อร่อยแล้วถ้ายายไม่มาดังนั่นพี่เหมือนไปนั่นมาละไปธุระไปหาหมอบ่อันนี้พริกเกลือ เนื้อเยอะมากเลย ก็ขอดูอันนี้จะหวาน แต่ว่ายังแข็งอยู่ ยังแข็งอยู่มากเลย เน่าละ คิดว่ายังไม่อร่อยหรอก ก็ใช้ได้แล้วนะ จะกรอบกว่าตัวนี้ ก็อร่อยแล้วนะ เหมือนฝรั่งเหมือน ตอนเขายังไม่สุกเขาเหมือนฝรั่ง เออ อร่อย <laughs> กรอบอร่อยอ่ะ เสียดายเก็บมาลูกเดียว เห็นมันเน่าอ่ะ ลืมเอาลูกอื่นมาเปรียบเทียบกันดูว่ามันจะเหมือนกันไหม อร่อยอ่ะ เอาลูกอื่นดีกว่า ลูกนี้ โอ้ย ช้ำ ไม่ดีเลย อันนี้มันสุกแล้วเนาะ มันใกล้จะสุกแล้ว มันสุก 80% แล้ว ส่วนอันเมื่อกี้น่าจะ 60-70% อันนี้ 80% สุก มันฉ่ำแล้ว มันมีน้ำ ส่วนอันเมื่อกี้ที่ยายว่าเหมือนฝรั่งน่ะ มันยังไม่มีน้ำ มันแห้งๆ กรอบๆ แต่มันก็หวานแล้วนะ รสชาติเหมือนกันเลย แต่ว่าความฉ่ำของอันนี้มันฉ่ำกว่า แต่ถ้าสุกจริงๆ สุกจริงๆ แล้วแต่คนชอบ แฟนยายจะชอบอันนี้มากกว่า มันอมเปรี้ยวนิดนึง อันสีน้ำตาลมันหวานฉ่ำ มาโอ้ย <laughs> ว่าจะทำคลิปถอนหญ้า มานั่งกินผลไม้ นั่งกินผลไม้ มันจะอะไรหนุ่ม ผลไม้อย่างเดียวก็รอไป 10 นาทีแล้ว อร่อย ไม่ได้ตดเด้อ <laughs> ไป โอ้ย อิ่ม ไปทำงานต่อ